สวัสดีค่ะ พี่เอ๋จากกรุงไทยแอคซ่านะคะ เมื่อสองวันที่แล้ว พี่เอ๋ได้มีโอกาสไปอบรมกับทางกรุงไทยแอคซ่านะคะ ทาง Academy ได้มีสไลด์นี้มานะคะ แล้วก็พี่เอ๋ก็รู้สึกขอบคุณตัวเองว่าได้ตัดสินใจเลือกที่จะทำงานกับกรุงไทยแอคซ่า เพราะงานนี้ได้สร้างให้พี่เอ๋มีชีวิตที่ดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือพอเขามาแบ่งเป็นหมวดหมู่เงินสี่ด้านว่ารายได้ของเราความเป็นอยู่ของเราอาชีพของเราเป็นยังไง ยิ่งก็ทำให้พี่เอ๋รู้สึกมั่นใจแล้วก็ขอบคุณตัวเองอีกครั้งนะคะว่าขอบคุณตัวเองมากๆที่ได้ตัดสินใจเลือกอาชีพนี้นะคะ จากเรื่องของเงินสี่ด้านที่คัดมาจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะคะ ว่าวันนี้เราอยู่ณจุดไหน การเป็นลูกจ้างมีความเสี่ยงยังไงนะคะ การเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ธุรกิจเครือข่ายเป็นยังไง สุดท้ายก็คือการเป็นนักลงทุนนะคะ ในส่วนตัวของพี่เอ๋ก็อยู่ในช่วงของการเป็นนักลงทุน แล้วก็เป็นเจ้าของ Business Owner นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่ากรุงไทยแอคซ่าจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถสร้าง Passive Income ได้ตั้งแต่วันที่เราทำงานได้งานเคสแรกเลย เพราะอะไรนะเหรอคะ เพราะหลังจากที่เราเราได้งานเคสแรกจากลูกค้านะคะ สิ่งแรกที่เราจะได้ก็คือค่าคอมมิชชั่นปีแรกนะคะ แล้วก็ในส่วนของปีแรกก็จะมีโบนัสนะคะ ไม่ว่าจะโบนัสไตรมาสโบนัสรายปีที่แฝงอยู่ในนั้น ที่สำคัญที่บอกว่าเป็น Passive Income หมายถึงว่างานที่เราขายตั้งแต่วันแรกสัญญาวันแรกที่ลูกค้าทำประกันกับเรามานะคะ ลูกค้าส่ง ห้า ปีก็ดี หก ปีก็ดี เจ็ด ปีก็ดี แปด ปีก็ดี สิบ ปีก็ดีนะคะ เรามี Passive Income ซึ่งเป็นค่าคอมมิชชั่นปีต่อนะคะ ยิ่งถ้าเรามีลูกค้าเยอะมากขึ้นมากขึ้น เราก็จะมีทั้งรายได้ปีแรกและคอมมิชชั่นปีต่อ นี่แหละค่ะ Passive Income อย่างแท้จริง จากอาชีพตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินค่ะ ถ้าสนใจเป็นตัวแทนกรุงไทยแอคซ่าสามารถติดต่อสอบถามพี่เอ๋ได้เลยนะคะ พี่เอ๋ยินดีแนะนำฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ